หน้ามือค่ะสนุกจ้าจ้า
เวลานี่แม่ครูเขียนให้น้องบ้าด้วยนี่หนึ่งเก้าเก
หืม
โอ้จะได้พิเศษ
กับเก้าศูนย์ พิเศษพิเศษเนี่ย
ครับใช่จ้านิดหน่อยอะไรนะกระชับลงมาอีก
เออ <laughs> สาธุ
อืม
นี่ล่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนำกันอยู่หอประทับปู่ชีปะขาวนะครับเด้อ มีหมอแคนมามื้อนี้ มาเบิ่งว่าปู่ตาเพิ่นสิมา ฟ้อนใส่หมอแคนบ่เนาะครับเนาะ รอติดตามบรรยากาศไปนำกันครับ
มือนี้ผู้หาค่ะ ว่า ผู้หาค่ะ แล้วพอนี้สบายกับหาค่ะอืม อืม พอนี้สบายหาวัดมือมือ อืม
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องทางของพารวยนำแน่นะครับเด้อ ช่อง YouTube นะครับเนาะ
ครับผมเป็นบรรยากาศได้ครับเด้อปู ล่ำใส่แค้นครับผม นะครับเนาะ อ่าแอดมิน นะครับเนาะ
เอามามากันนะครับเด้อมากันมากันครับปู
ผมเนาะมาเบิ่ง
นะครับ
สเต็ปปูตานะครับเด้อมาแล้วพี่น้อง
มาก่อน
ล่ำใส่แค้นนะครับเนาะ
ตอนนี้หมอแค้นน้อยนะครับก็ได้เดินทางนะครับ มาเป่าแค้นนะครับให้ปูฟังนะครับ คือสีมวนหลายนะครับเนาะได้ยินเสียงแค้นนะครับเนาะ มา มาชมนำกันนะครับว่าปูเพิ่นจะมีแนวทางเด็ดๆอหย่างนำมาฝากให้ นะครับในมือนี้นะครับเนาะ เอานะครับ สังเกตดูมือนะครับ สังเกตดูมือปูนะครับเด้อสังเกตดูมือนะครับ เอานะครับ เอาเอานะครับ ปูปูเพิ่นเฮ็ดจังไหนนะครับ สังเกตดูมือนะครับ สังเกตดูมือนะครับเด้อ
นะครับเนาะ
อหย่างนะครับ
ศูนย์เก้านะครับเนาะศูนย์เก้าเก้าศูนย์พี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอานะครับ เก้าศูนย์นะครับเด้อเก้าศูนย์นะครับเก้าเรียกซื้อเรียกหาไว้นะครับ เอาเอาตัวไหนนะครับ ตัวไหนนะครับอ่าก็ดูไปพร้อมกันนะครับหน้าจอนะครับ หน้าจ ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ดูบรรยากาศ
ที่ไหนอยู่
ระยะทางแรกนะครับ
เอาเก้าศูนย์ไปเลย
เก้าศูนย์ไปเลย
เอาเก้าศูนย์ไป
นะครับเนาะเก้าศูนย์ไปเลยนะครับเนาะนะครับเนาะ แล้วขึ้นไปล่อบนห้องหอนะครับเนาะ
เอาละครับว่าพ่อหอมปากหอมคอ
อืม
พ่อหอมปากหอมคอว่าเป็นหยังล่ะ เออแต่งขันหาเขามาว่ะอืมเอาเอาลูก โอ้มาคักมาอะไร
อืม
อืม
ยัง
อืม ม้วนดีก็รักมักแค่น้อยก็รักอืม มักแค่น้อยนี่เอาแต่งขันหาเขามาหาพอแล้วลูกแล้ว เอาขันหาให้วัดแค่น้อยแล้ว เดี๋ยวพ่อถือว่ามึงหลวงให้ว่ามันว่าหลวงได้ไหมเขาอ่านชื่อได้
<laughs>
ว่าไรเบิ้งหลวงเลย
มีบ้าง แหนมดอกมาเพิ่งแตงโม มาแตงโม
เอา เอานะลูกเอานะเอา อันนี้ว่าหมอแค่น้อย บักลูกฟุตบอลอืมเขาเอิ้นลูกฟุตบอล เขาว่าว่าไงลูกฟุตบอลพอลูกบาทอืมเขาว่าไงลูกฟุตบอลเนาะอืมอ่านกองกองเนาะ เอาเอาหาไม่ถูกไม่หวานไม่ถูกไม่หวานเดี๋ยวพอเบิ่ง อ๋อ ถามว่าพ่อดวงดีป่ะพ่อว่าถามอืม พ่ออยากไปไหนก็ต้อง อืม พ่ออยากไปไหนไหม เขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบังนะลูกบุญมีแต่กำบังนะลูก เออดีแล้วล่ะเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณพ่อ ดีแล้วลูกเราดีแล้วลูกดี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 อืม เมื่อนี้ได้มาหาพ่อพ่อแต่น้ำเขาได้มาว่าค่ะอืม พ่อก็อยากพังแค่นอน บักหางหน่อยพอนะ หางหน่อยเขาเออบักหางหน่อย ตั้งแต่ที่ที่มึงคือหนังอย่างนี้ เป้าหูจักหลักว่าจะของเป็นผู้ใด ขี่ดื้อขี่มึงบอกว่าอย่าไปเรียนแค่อย่าไปเรียนแค่ ไปเรียนแค่พ่อแตกเงือนี่นะ ขี่ดื้อขี่มันเขาเอิญว่าเขาน้อย ว่าแต่เผลอว่าไรได้ เขาเรา คือแค่ดูจักจัก เอาไปเรียนแค่แตกมั้งแค่แตกมั้งอืม เอามามาที่มาชาตินี่ก็อยากเป็นหมอแค้นคือเก่านางหลักพ่อว่าชาติ เขาขี่ดื้อขี่มึง ได้เป็นแค่ หมอแค่ก็คือได้เป้าไทย ต่อไปถึงมีการไม่งานแล้วลูกเรา เออต่อไปถึงมีการไม่งานลูก คือได้จึงเปียกครอบครัว คือตีทำดีแล้วลูกเรา เทศไทยมันได้ ใจเขาคิดว่าถือเทศไทยมันได้แล้วลูกเราอย่าไปเอ็นไหวกับโมพวกว่าออกว่า เชื่อมั่นตัวเองนะลูกเรา อนาคตยังยาวไกลยังจะเป็นหมอแคนอีกต่อไปที่ได้มาเป่าให้พ่อฟังอีกคือเก่าต้องเก่งก็นี่แล้วต้องเก่งก็นี่ จากน้องจากน้อง ใจเย็นๆพอให้มันโชคทักวันลูกที่มาดอกว่าท่านว่า ได้โชคแท้หรอเนาะ ได้มาแท้แต่มาหาพ่อแท้แล้วลูกเรา อันนี้มันผู้ใดอันนี้มันปูตาปูตาปูตาวะปูตาวะ อืม เป่าแคนก็พอใช้ได้แต่เป่าชื่อพ่อไม่ได้เลยอืม เป่าชื่อพ่อไม่ได้แล้วอีนางมากเนาะอืม แล้วพอเสียหายหายก็ หายเก่งก็เก่าแล้วลูกเรา อืม หายเก่งก็เก่าหายไม่การไม่งาน หายเงินไหลน้องทองไหลเขามาเนี่ยอย่าไปเอาเนี่ยแล้วอย่าไปเอาแล้วอย่าเอาไปเอาแล้ว ต้องให้เขามาแต่งเอาแล้ว เนาะคนเรามีต้องแต่งเองนะไม่ไปแต่งเขานะ ต้องให้เขามาแต่ง รูปหล่อเหมือนพ่อเลย
อืม
ว่ามันเข้ามาด่าได้หมอแค่ บ่แต่งเอาบ่ได้เลยแม่นบ่ ค่าตัวแพงนะพ่อค่าตัวแพงนะว่าฉันได้หมอแค่หรอ พักแน่เนาะ ร่างบางแสดงบักคำหน่อยเท่าไหร่ ทีมันคือหนัง เนี่ยห้ามเอาว่าท่านให้เอา ถ้าจะเอาต้องมาบอกพ่อก่อน เอาว่าอะไรแบบจะไปหารักมาเขาเรื่อง เออรักมากกว่าให้เขารักมากแต่ของมาเป็นอย่าง คักแน่เนาะ แต่ของห้ามไปแรงน้ำเขา ต้องให้เขาแรงน้ำ มันจะคือถูกต้อง เออท้องชายชาติทหารคือนี่ ทำไมทัพมาด่าได้ เออตั้งทานกระดูกหลานมาหาพ่อเขาว่าดูได้ไหม เราว่าเท่าเท่าเท่าปากเองพอเงินนี่มันเท่าไรเราดีๆพอไกลถึงวันที่สิบหกเท่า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 อยากได้เท่าเท่าเขา รถเอาที่เขาขายแต่เรื่องขังรางมา อยากได้เอาไปคิดเอาทำไมไปคิดเอาทำไมเข้าถึงน่ะไปคิดเอาทำไม เขาไม่ขายว่าหรอ
หมดแล้วปู
มาได้ว่าเก้าถึง
จ้า
ขั้นว่าเก้าถึงก็ไปเอาซื้อซื้อเก้าทำไม
ศูนย์เก่าก็เอาแล้วปู
เอาซื้อเก้าเอามาเอา
ปูหมดจ้า
ฮะ
บ่มีคนเอาปู
เป็นยังคือว่าเอาให้ถามเลยขายเก้าทำไมไม่เอาล่ะ ต้องไปเอาเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่เอาจะเสียใจนะถวายไม้รอล่ม ถวายน้อยระดมถ้าไม่เอาจะเสียใจนะถวายน้อยระดมจะได้ดมยานะ
<laughs>
แต่ว่าพ่อไม่บอกแต่ว่าพ่อไม่เตือนนะ
สิไปเอาละพอบัดนี้
ปู่บอก
ก็บอกไปแล้วก็บอกไปแล้วว่าเก้าเดี๋ยวท้ายเก้าเดี๋ยวท้ายก็ไม่พากันฟัง
โอ้
พ่อบอกเก้าถึงมันก็เป็นถึงเก้าอะไรเหมือนกันน่ะล่ะ
โอ้ย
เอาแล้วจ้ะปู
อืม
เอาเอาทางนั้นเหมือน
เอามันหมดติพอ
เขาจะได้ขาย ที่พ่อช่วยค่ะ
ปู่ปู่
ขายให้รถแต่วิ่งได้ขายดีไปมาเมื่อตัวกันหนึ่งหอดเก้าแต่เก้าหอดถึงมาทาง ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถึง พอปล่อยถึงมั้ย ไม่ได้นาน
<laughs> อืม
เห็นว่าร่องไทยเก้าถึงมาพอว่า
อืม
แม่มาถวายมา
แม่นอยู่พอ
ฮัลโหล ร่องเบื้องโลกขั้นผู้ใดว่านับเลย ว่าไม่ดักฮัลโหลฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถึงว่าหอดสิบจักเถื่อ
<laughs>
นับมาได้กับหอดเก้าถึง แม่นว่าฉัน
แม่นอยู่พอ
ว่าเชียร์ให้หมอแข้งไปนับคือกัน หมอแข้งกับว่าฮัลโหล
ไม่ครับ
ฮัลโหลเทส
เขาเสื่อม
เทสโอ้มันได้เต็มหมดแล้วค่ะ
เขาเสื่อม
อืม <laughs>
บ้าจังค่ะ ฮัลโหลว่าคือกันนะ ผู้ใดก็ว่าคือกัน อ่ะมามือนี้ก็ให้ไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หมานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
ครับ
เอาดีแล้วล่ะเอามาข้าระบะพอหมอแค่นอนมาหาพอบักหาหน่อยพอนั่น ตั้งแต่อดีตชาติว่าหูจักแบบว่าผู้ใดเป็นไผขี่มึงคือสิตาย บอกว่าแล้วอะไรแค่แล้วอะไรแค่ แต่เมื่อนังว่าเกิดว่าชาตินี้ได้เห็นว่า ได้จะเอาแค่ไหนจะเอาแค่อยู่หัน เขาว่าเห็นหนังกับว่าเห็นเตาแต่แค่ มันมักแต่พอใจมันรักนะพ่อว่าใจ ใจมันรักแต่ทำยังไงได้ฮักก็ผู้สาวคุณได้พอแค่ว่าฉันแม่บอก เพราะว่าพอท่านอย่างนี้คือสาวแบบอ๋อหาบอกหาว่า ว่าจะหัวพอแล้วไม่อีก เตรียมตัวเอาหักไว้เลยผู้ใดสนใจหมอแค่ว่า หักไหมอ๋อมีใดก็เอาไม่ได้คือเก้านั่นแหละพอผู้ที่ในใจเขาคิด หักไหมนะ ไม่หกเลยไม่หกเลยไม่หกเลย
พอ
มาจังไหน
อันแค้นที่เป่านี่มันแค้นหยังพอ
แคนที่เป่าเขาเออมาแคนผู้หญิง คือจากไหนแคนผู้หญิง
แค้นผู้หญิง
เออแคนผู้หญิงเขาเอิ้นแคนผู้หญิง
แค่พี่แค่สิบแปดแล้วปู
เป็น
เขาไหนว่าแคนทิพย์ มันบอกมันแคนทิพย์แบบ มันเป็นแคนทิพย์เก่า
โอ้
แค้นสิบเก้าบ่พออืม
เขาเอิ้นแคนทิพย์เก่า
สมัยยุหมอแค้นตัว
หมอแคนผู้ชา
โอ้
ย อายุเท่าไหร่สิบเก้าพอดีเอามาโชว์ให้คนเบิก
โอ้แค้นสิบเก้า
แคนก็แคนสิบเก้าผู้เป่าก็เป่าสิบเก้า สิบเก้าหูจักไป อีนางสำคัญหูจักไปเหรอ แค่ทิพเก้า ผู้เป้ากับทิพเก้าไป แต่ทำไมฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถึง ทำไมมันเป็นเก้าถึงหรอพ่อ
<laughs>
ก็หนึ่งถึงเก้า มันก็ไปหนึ่งเก้ากับเก้าถึงนั่นแหละ
อืม
ไม่ต้องสงสัยหรอกหัวหนองเออ
<laughs>
กำลังขีดเขียนที่พอว่ามันอีกแล้ว ว่าถ้าเราอะไรจักเสียว่าจะโตเก้านั่นแหละ ได้คือเก้านั่นแหละได้คือเก้านั่นแหละ
หนึ่งเก้าศูนย์อืม หนึ่งเก้าศูนย์
เออเฮ็ดจังทันว่ะมันจังแล้ว
โอ้โอ้แม่นระบบพ่อบัดเนี่ย
เฮ็ดจังทันว่ะให้มันแล้วมันคือว่าทัก
เออเออมันเหลือมันทัวร์ซะเนาะหนึ่งเก้าศูนย์
เอามันยากมันช้า หนึ่งเก้าถึงหรือหนึ่งถึงเก้าหามันแล้วมันคือว่าให้ถามโตเท่านั้น
โอ้ โอ้ยสาธุสาธุ
ให้มันแล้วมันคือว่าทัก ทบกับหมอแค่มาหาพ่อมึง เอารถพ่อไปหาถือว่านี่ ต้นคอเราขั้นแดงๆนะห้ามไปนั่งข้างหน้านะห้ามไปนั่งข้างหน้า นั่งไม่ได้ รถปูตา เอาที่ตักขา เอารถพ่อไปเลขท้ายพ่อมันถือว่ามันเลขท้าย ยังไม่บอกเอาแค่นี้ก่อน เอาเราขั้นไหนไปหาหมอแค่พอเราขั้นไหนเอาละ เออมือนี่กับมือฉันบ้านดี หมอแค่เขาก็เอามาปงข้าวแล้วว่าหาที่พ่อพ่อว่าท่าน พ่อเท่าไหร่พ่อได้รับแล้วเรื่องต้อง เอาหายไม่โชคไม่รับไม่โชคไม่หมานมาจากไหนที่นั่งกองกองขี่เฮ็ดหนังเอาเฮ็ดผีว่าจังไหนค่ะว่าไม่ผู้ใดอยากถามก็ถามมา
อืม
อืม
มหาเฮงทำ
อืม
หมดแล้วถามเราเรามาหาแห้งมาเราบอกเหมือนกัน
ครับผม
ปู่ก็บอกว่าแล้วเนาะ
จักที่เฮ็ดจังไหนวะ
ม่นต์โปร่งสะปู
บ่บ่ร้องบ่อยากร้อง
เอา บ่ลง
ขันเขาว่าแตงก็สิร้องเฮ็ด
เอา
ขันจะไปกับแตงขันนี่มันร้องทำไม
บ่อยคัน
เออ
ร้องเฉพาะว่าร้องหรอกขันว่าแตงขัน
แต่งเท่าไหร่เนาะครับ
ใช้ค่ายมาพร้อมแล้วขันใช้ค่ายว่าถือว่าร้องคือเก่า นั่งตรงนี้หรอวะ
ใส่ค่าจากบาทละปู่
นี่ใช้ละขันน่ะ
แล้วแต่สิใช้มาเดี๋ยวสิพิจารณาครับ ใครจังทันว่าร้องเลยนางเหมือนมือเลย
ดอกไม้แล้วนะ
เอาปวดแขนก็ตามแล้วว่ามันแขนพอมั้ง ถือกล้องไว้ห่างหลักผู้ใดก็ได้
<laughs>
พอว่าร้องก็ไม่ได้ออกไปสักคน
ก็แล้วพ่อ ครับฟังพ่อบอกอยู่นี่แหล้วเนาะ
ร้องเบิ่งทำ แป้งขันเขามา
ก็ไว้หน่อยแล้วปูถืออยู่กล่องผู้เดียว
<laughs>
เอาปวดแขนก็ห่างหลักถวายนอนก็ได้
<laughs>
ขันนิมนต์จะเท่าไหร่เนาะปูขันนิมนต์
เอาเอามาเบิ่งดูมันแตงไข่ถือว่าอะไร
อย่าใส่ใส่เถอะ
อะไรที่แต่งถือครับ
ใส่ก่อน
มันแตงถือว่าราคา
โอ้อยู่นี่มีสิบเก้าบาทพอดี
นะเอาใส่
เอามาเบิ่งดูมันถือว่าอะไร แต่งขันห้าเข้ามา แต่งขันห้านี้เมืองดง
ไม่เป็นไร
เออแต่งขันหาไม่เมืองดงมาทานมา
เราจะ หนาวนะ
ถือว่า
แต่งถือว่าพอบังหนูว่าค่ะ
ไม่ค่อยตื่น
เมื่อนี่แต่งขันหาว่าถือคือเก่า
อืม
อืม
สงสัยถือว่าได้ร่มรู้สงสัยถือได้คืนอีกรู้
ใส่อีกบาทละปู
แต่งคืนชันตัวแต่งขัน อีนักก็ก่อน แต่งไม่ถูกนะ
เอาใส่อีกเท่าไหร่คะ
เอามาใช้อีกที เอามาใช้แล้วจะบอก ห้ามเอาติ๊บมาใช้นะ แยกกันเขารักฉวน ค่ายเป็นค่ายติ๊บเป็นติ๊บตัว มันใช้การทางไหนแม่มามาแค่น้อง
<laughs>
เมื่อนี่ ไปเทศต้มผ่ามาแม่วะ
ครับผม
จ้า
เอออีนั่งหลาไปเว่าถือเว่าถือแต่ไปยังก็ไปเว่าถือเดียวถือด้วย ได้หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสองบาทได้หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาท
อืม
ร้องด่าลงมาเก็บท้อง คือถามท้องเก็บท้องเนื้อถามท้อง ถ้ารู้ ไม่จักโตว่าพอตัวเก็บท้องก็ถาม ไม่โตนึง ไม่โตเดียวอยู่ในห้างไหน อยู่ในห้างแปลว่าอย่างพ่อ อยู่ในขันนั่นน่ะ รู้จักว่ามีอย่างหนึ่งแล้วก็มีเก้าใช่ไหม
ครับ
อืม หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบสองบาท มันอยู่ในหันมั้ง รู้จักว่าว่าตัวใด
เจ็ดสองนะปู
ไม่ใช่
หนึ่งเก้า
ไม่ใช่
หนึ่งก็ใส่กับหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ด
อ๋อ
ถวายหน่อยนะหูจัก
<laughs> เขียนไว้แล้วได้พอบ่ฮู้
เนี่ย
เออเขียนให้ใจ
พอว่าถือว่าบอกอยู่ น้ำไปท่วมรู้ไหม
<laughs>
ร้องเก้าเก๋ถวายหน่อย เก๋เก้าเก้าเอาไป อืม มาหลายอยู่ในหาหลายที่แต่ละหน้าเบิ้ง ขันค่ายเขาถือกันละ ได้เราได้ลูกเต้า เอาหาไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หวานถือขู่ถือข้องหายเงินไหนน้องหายท่องไหนว่ากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเต้าหายดูดีไม่แห้ง
เขียน
ทุกผู้ทุกคน
หนึ่งเก้าเจ็ด
ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทุกคนนะลูกเราเอาเอาทางไม่ดีละทางไม่ดีละเอาเดี๋ยวดีไม่แห้งลูก
ขอบคุณมาก
นะครับเนาะ
เออเดินทางมาไกล
มาก เดินทางมาจากวัดไกลมันบ่
ครับผมเนาะซอยทุนการศึกษา
ค่ะ สไอทุนการศึกษา
ครับผมอ่าครับผมเนาะ
ทุนการศึกษาน้องเนาะ
เอาไว้เป็นหยังค่ะ
ให้น้องบาทนะครับเนาะ อืม ก็ ก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
น้องบาทให้มันหมานเด้อเด้อ
อ่าพิจารณาเมืองค่ะสำหรับแนวทาง
เวลานี้แม่ครูเขียนให้น้องบาทได้นี่หนึ่งเก้าเก
หืม
โอ้จะให้พิเศษ
กับเก้าศูนย์ พิเศษพิเศษเนี่ย
อัดไทยจ้ะนิดหน่อยอะไรนะกระชับลงมาอีก
เออ ได้ ดู
อืม
นี่ละนี่ละได้ได้อันละ
เออ หนึ่งเก้าเจ็ด
หาปูเพิ่นอยากให้ที่ลูกหลานเพิ่น
อ่า
ครับผม
อืมได้มาหา
หนึ่งเก้าเจ็ดกับยังก่อนน้องบัตร
อืม อืม
อืม
บาทโชว์ด้วยน้องบาท
อ่า
สู้
อืม
ค่ะ อ่าเผื่อมีโชคมีลาภน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
เออ
ครับ
ค่ะ
ถ้าได้สู่เวลา
ค่ะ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 
ถ้าน้องบาทได้เอาไป
อ่า
ให้เพิ่นเบิ่งนำเนาะเพราะเป็น
ค่ะ
ครับผมแบ่งปันให้กันไปเนาะครับเนาะ
แนวทางถ้าได้สู่ได้ เออ
ค่ะ
ถ้าน้องบาทได้มาเป่าแค่ไหนปูอีก
อืมเนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะสวัสดีครับ